อุ๊ยอยู่รวมกับเพื่อนๆดีกว่าจะได้อบอุ่น ไม่ต้องยืน <laughs> เขามีอะไรด้วย ไม่ต้องอยู่ โอ้โห หัวน้องใหญ่มากเลยนะครับ น้องบางทางพี่นะครับ เดี๋ยวน้องเจอแน่ ไป อ้าวไม่รอดแล้วเหรอ <laughs> อะไรน้องข้างๆน้องข้างๆระวังตัวไว้นะ น้องมายืนเบียดพี่ทำไมล้มไปสิ <laughs> เอาน้องเป็นไรหลับไปแล้วเหรอ เอาละเอาละ เดี๋ยววันแน่ ผลักกูเลย เอา เอาตายเอง <laughs> คืออะไรน้องเข้าเส้นชัยเหรอ